วันนี้ครูพินมาสอนตั้งเวลาการโพสต์ในเพจ Facebook ด้วยมือถือ อัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นไปโหลดแอปนี้มาเลย Facebook Business Suite หลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะกดไปที่นี่เลย Business Suite มันก็จะลิงก์มาที่เพจ Facebook ของเรา ถ้ามันไม่ได้เพจที่เราต้องการเราก็สามารถเลือกเพจได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าครูพินเนี่ยจะมีหลายเพจเนาะ แต่ครูพินต้องการตั้งเวลาในเพจนี้ก็จะมาตรงคำว่ารูปภาพนะคะ เพราะว่าเราจะโพสต์เป็นตัวรูปภาพ หลังจากนั้นก็เลือกรูปที่เราต้องการตั้งเวลาโพสต์นะคะ กดถัดไป แล้วก็ใส่แคปชั่นของเราให้เรียบร้อยนะคะ ปุ๊บครูพินก็นะคะ จะใส่แคปชั่นซึ่งครูพินก๊อปปี้มาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่เราใส่แคปชั่นข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วกดคำว่าถัดไปได้เลยนะคะ ทุกคน อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดตรงคำว่ากำหนดเวลาเป็นภายหลังนะคะ เพื่อที่จะเลือกวันแล้วก็เวลาที่เราต้องการที่จะให้มันโพสต์นะคะ ครูพินก็จะเลือกพรุ่งนี้วันที่สิบ แล้วก็เลือกเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ทุกคน อ่า เสร็จแล้วกดตกลงนะคะ จากนั้นนะคะ กดคำว่ากำหนดเวลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเลือกนะคะ ตัวอย่างโพสต์เนี่ย ให้มันอยู่ที่ Facebook หรือ Instagram ก็ได้ ครูพินก็จะเลือกให้มันโพสต์เฉพาะแค่ใน Facebook ก็กดตรง Facebook หนึ่งครั้ง ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโพสต์ของเราที่เขาแสดงให้ดู จากนั้นกดตรงคำว่ากำหนดเวลาตัวสีน้ำเงินด้านบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครูพินฝากกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยจ้า